วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระผู้ติดตามรับชมรับฟังด้วยความเคารพ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะคลายทุกข์ก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันเวลาที่ผ่านไปผ่านไปแต่ละวัน มันไม่ได้ผ่านไปตั้งแต่วันเวลาเดือนปีเท่านั้น อายุของเรามันก็ เลื่อนลอยคล้อยตามไป เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออก ก็หมุนคล้อยไปทางทิศตะวันตกชั้นใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็บ่ายคล้อยไปสู่สำนักของชราพยาธิ แล้วก็มรณะเป็นที่สุด ความแก่ความเจ็บความตายไม่มีใครปรารถนาแต่ว่าได้ทุกคน ความแก่ความเจ็บความตายนะมันเป็นสัจธรรมแห่งชีวิต เกิดมาแล้วไม่แก่ก็ผิดธรรมชาติแก่แล้วไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ผิดธรรมชาติ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่ตายก็ผิดธรรมชาติ ตัวปัญญาที่ไปตามดูรู้เห็น ตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกชื่อว่า เจริญวิปัสสนา ก็องค์พุทธะมันเริ่มจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา บางทีครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเป็นคติธรรม เตือนจิตใจให้พวกเราไม่ประมาทว่าสี่คนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนนำพาไป เนี่ยก็เป็นคติธรรมเตือนจิตใจของเรา สี่คนหามก็ธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ยังไม่แยกจากกัน คนเราก็ยังไปได้สี่คนหามสามคนแห่ อนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อธาตุสี่มีสี่สามคนก็แห่ไป ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกายกรรมวจีกรรมมโนก็แห่กันไปนะทำดีบ้างทำชั่วบ้างนั่นแหละ สามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่ก็คือจิตใจสองคนนำพาไปคือบุญและบาป เนี่ย บางทีท่านก็พูด อันนี้เป็นปริศนาธรรมเพื่อแฝงไว้ซึ่งคุณธรรม ให้เราเข้าใจอย่าประมาทกัน บางทีท่านก็อุปมาเหมือนการเวลาเหมือนกับยักษ์ยักษ์ตัวนี้ชื่อว่าพักการ พญายักษ์หนึ่งนามีหน้าสามหน้ามีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งลิบหลี่ พญายักษ์ตนนี้มีปากอยู่สิบสองปากมีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ พญายักษ์ตนนี้กินสัตว์ทั้งปฐพีชื่อว่าอะไร ชื่อว่าพระการนะ พระการการเวลาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากาโลคัจติ กาลภูตานิการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดถึงตัวมันเอง พญายักษ์หนึ่งนามีหน้าสามหน้าก็หมายว่าปีหนึ่งเนี่ยโยมพระการ ปีหนึ่งก็มีสามหน้าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อน หน้าฤดูหนาวเรียกว่าวัสันตะฤดู ฤดูร้อนเรียกว่าคิมหันตะฤดูฤดูฝนเรียกว่าวัสันตะฤดู มีหน้าสามหน้า มีตาสองข้างนะข้างขึ้นกับข้างแรม ข้างขึ้นก็สว่างข้างแรมก็ลิบหลี่ พญายักษ์ตนนี้มีปากอยู่สิบสองปากก็หมายความว่า โอ้ถ้ายักษ์มีสิบสองปากก็ดูกระไรนะ อันนี้เป็นข้ออุปมาอุปไมยปริศนาธรรมเปรียบเทียบ อุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น มีปากอยู่สิบสองปากมีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ หมายความว่าในปีหนึ่งมีสิบสองเดือน แต่ละเดือนก็มีเดือนละสามสิบวันพญายักษ์ตนนี้กินสัตว์ทั้งปฐพีชื่อว่าอะไรชื่อว่าพการ พการทาราจาปิเยวุฒาหนุ่มก็ตายแก่ก็ตาย เยภาราเยจะปันดิตาโง่ก็ตายฉลาดก็ตาย อัฏฐาเจวะทริธาจะร่ำรวยก็ตายยากจนก็ตาย สัพเพมัจจุปรายนาสัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นเบื้องหน้า นี่ประมาทไม่ได้แล้วญาติโยมนะ อาตมาก็นั่งพูดให้ญาติโยมฟัง อายุมันก็ย่างเลยมาเจ็ดสิบแล้วอยู่สิญาติโยมอาตมาคิดว่าจะบวชสักสามเดือน สามเดือนนึกว่าจะสึก แต่ว่าบวชมาได้ถึงห้าสิบกว่าปีเนี่ยอายุมันก็เคลื่อนคล้อย นับเต็มอายุตั้งแต่เกิดมาตอนถึงปัจจุบันก็เจ็ดสิบแล้ว คนอายุเจ็ดสิบไม่ตายก็ผิดธรรมชาติ แต่ว่าชีวิตเนี้ยเราจะอยู่ได้ คงไม่นานหรอกญาติโยม คงจะต้องอำลาพาจากกันไป แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องก่อนจากไป เราก็ต้องสร้างคุณงามความดีเอาไว้ สร้างคุณงามเอาดีเอาไว้ ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนาศึกษาพระธรรมคำสอน ศึกษาพระธรรมคำสอนเสร็จแล้ว เราก็นำพระธรรมคำสอนมาพูดมาแสดง ให้ญาติโยมได้สดับรับฟังอันเป็นส่วนธรรมเทศนาใหม่กุศล เนี่ยเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกโสดหนึ่ง คนเกิดมาเนี่ย วันเวลาผ่านไปชีวิตที่เราหลงเหลือมันไม่มาก มันอาตมาพูดทางสถานีวิทยุอยู่เสมอว่าอายุที่เราได้ คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเรา เมื่ออายุมากขึ้นเราก็ใกล้จุดหมายปลายทางเข้าไปทุกขณะ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่เนี่ย แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย ความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาของสังขารและสัตว์โลก เราจะหลีกหนีพ้นสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ แก่แล้วก็ต้องเจ็บเจ็บแล้วก็ต้องตาย ความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาของสังขารและสัตว์โลกเราจะหลีกหนีพ้นไม่ได้นะหลีกหนีพ้นไม่ได้ เมื่อเราหลีกหนีพ้นไม่ได้เราก็ต้องเตรียมเพราะเพราะว่าอัตภาพร่างกายความเป็นมนุษย์เนี่ย เหมือนเรายืมร่างกายเขามาใช้ มันเป็นบ้านพักอาศัยภพภูมิที่เราเกิดเนี่ย ภพภูมิที่เราเกิดมันไม่ใช่ ที่พักถาวรมันเป็นเครื่องอาศัยในโลกนี้ บุญกุศลที่เราทำมันเป็นที่พักอาศัยในโลกหน้าอย่าประมาทกัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าสยังกตานิปุญญานิว่าบุญที่เราทำเป็นของตัวเราเอง ตังมิตตังสัมปรายิกัง ละโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านะบุญเป็นมิตรแท้ติดตามเราไปในสัมปรายภพ คิดดูนั่งดูโอ้เงินทอง เราขนขวายแสวงหามาแทบตาย เงินทองเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว เดินทางในโลกนี้เป็นเครื่องอาศัยในโลกนี้ เงินทองใช้ได้สูงสุดส่งถึงแค่โรงพยาบาลนะ ลูกหลานสามีภรรยาว่ารักกันมากส่งได้ถึงแค่เชิงตะกอน ไม่สามารถที่จะส่งถึงสัมปรายภพ แต่บุญที่ทำกรรมที่เราสร้างมันจะติดสอยห้อยตามเราไปถึงสัมปรายภพเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วว่าสยังกตานิปุญญานิว่าบุญที่เราทำนะเป็นของตัวเราเอง ตังมิตตังสัมปรายิกัง ละโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าบุญนั้นมันจะติดสอยห้อยตามเราไป อยากสวยต้องพากันรักษาศีล อยากมีอยู่มีกินต้องพากัน ทำบุญทำทาน บางคนมันก็มีความคิดนะ บางคนก็บอกว่าโอ้คนโง่ให้ทานคนฉลาดรับทานอืม คนพาลคนโง่เขาไม่สรรเสริญกันให้ นะ คนพาลคนโง่ไม่สรรเสริญกันให้แต่บัณฑิตเนี่ยสรรเสริญการให้โอ้พอทราบข่าวดูสิญาติโยม ว่าวัดนั้นจะมีงานบุญทอดกฐิน ทำบุญทอดประปาขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างถนน มหาบุญช่วยจะพาญาติโยมปูลานธรรม ญาติโยมไม่ได้ไปมือเปล่าเอาข้าวต้มข้าวหนมไปไปเลี้ยงกันอีก โอ้คนไม่อิ่มบางคนยังเอาน้ำปานะมาตั้งโรงทานกันอีก ดูสิญาติโยม จึงพูดเป็นคติธรรมว่าคนพาลไม่ทำทานเนี่ยเพราะกลัวจน แต่บัณฑิตชนเนี่ยกลัวจนจึงพาขนขวายในการทำทาน ไปตั้งโรงทานวัดโน้นไปตั้งโรงทานหมู่บ้านนี้ เขาคิดยังไง ก็คิดหวังบุญ หวังบุญเป็นเครื่องเกาะเครื่องยึดท่านจึงพูดเป็นคติพรตคำก่อนว่าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใสแม้ชีพลับดับโลกไป บุญนำให้สู่แดนสุขาวดีนั่น น่าคนที่มีบุญเนี่ยเขาสร้างบุญมาแล้วในชาติปางก่อนชาตินี้แม้จะไม่ได้ขนขวายอะไรมากทำอะไรก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำลูกหลานก็ว่านอนสอนง่าย ไม่ลักไม่ขโมยไม่มีเรื่องปัญหามาจุกจิกจู้จี้กวนใจ เนี่ยเพราะบุญเก่าเขามีพร้อมมันเตรียมพร้อมยังไง แต่บางคนเนี่ยญาติโยมเกิดมาในตระกูลยากจน ขยันขนขวายตั้งแต่เช้ายันเย็นเงินไม่พอใช้ เมื่อหาเงินได้มาแล้วอ้าวคนหนึ่งก็พลาน ไปเล่นไปกินนั่นเห็นไหม ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น เหตุที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า กรรมเสมอกัน คนที่มาเกิดอยู่ร่วมกับเราก็เป็นกรรมผู้กรรมเสมอกัน เอ๊ะอาตมาลองนึกดูนะ อย่างท่านเมณฑกะเศรษฐีพ่อของ ท่านนันชัยเศรษฐีพ่อของนางวิสาขาเนี่ย พ่อของนางวิสาขาดูสิ ปุณณวัฒนกุมารก็เป็นลูกชายเศรษฐี นางวิสาขาก็เป็นเศรษฐีทาสชื่อว่าปุณณะก็เป็นเศรษฐี โอ้ยมีแต่เศรษฐีทั้งนั้นทำไมเศรษฐีจึงไปอยู่ในตระกูลเศรษฐีโอ้ทอไปดูไปดูประวัติศาสตร์ ท่านเหล่านั้นได้ร่วมกันสร้างวัดมาโน้นตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสร้างบุญสร้างทานกันมาเวลาทำบุญทำทานในเวลาข้าวยากหมากแพงเรียกว่าชาตกะภัย พ่อแม่ ลูกเขยลูกสะใภ้ทาส ทำบุญด้วยกัน ทำบุญจนว่าเกิดชาตกะภัยข้าวยากหมากแพง จนเหลือข้าวสารทนานเดียวนี่ญาติโยมคิดเดียวถ้วยเดียวข้าวสาร ถ้ากินข้าวต้มได้กินหมดบ้านแต่กินข้าวสวยกินอิ่มได้คนเดียวก็เลยต้มข้าวต้ม คนทั้งหมดก็ต้มข้าวต้มอ้าว มันเหลือข้าวสารก็ไหนไหนมันก็จะตายลูกเอ้ย อ่า พ่อบ้านก็สั่งลูกว่าวันนี้กินข้าวสวยให้อิ่มสักมื้อล่ะตายไม่เป็นไรหรอก ก็มันมันเป็นอย่างเนี้ยมันถึงจนขนาดนี้โอ้พูดถึงความยากความจนอยู่อาตมาอยู่บ้านนอกนี่ญาติโยมตอนที่เป็นเด็ก โยมพ่อโยมแม่เนี่ย พาไปป่าหาเผือกหามันเรื่องกิ่งในญาติโยม เพราะปีนั้นน้ำมันท่วมข้าวตาย เลยพศสองพันห้าร้อยสิบมาเล็กน้อยเกิดน้ำมันท่วมไร่ท่วมนาข้าวตายหมด หาไม่ได้ กินไปวันๆเท่านั้นเองครับก็เข้าไปในป่าเพราะบ้านนอกไฟฟ้าไม่มี หาฟืนมาทำไปหาเผือกหามันในป่า กลับมากินวันๆเท่านั้นเองโอ้เนี่ยยากจน เนี่ยเพราะว่า ตระกูลเศรษฐีในอดีตตระกูลของท่าน ท่านนันชัยเศรษฐีก็เหมือนกัน เกิดข้าวยากหมากแพงฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลข้าวหมดเหลือข้าวสารทนานเดียว ถ้ากินข้าวต้มก็กินได้สองมื้อถ้าเป็นข้าวสวย กินได้มื้อเดียวหมด เอาละไหนๆก็จะตายกันแน่ลูกเอ้ยหลานเอ้ย หุงข้าวสวยหน่อยกิน พอหุงข้าวสวยเสร็จกำลังจะรับประทาน ตอนนั้นพระปัจเจกะสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านก็มาพิจารณาว่าโอ้วันนี้เราจะไปบิณฑบาตที่ไหน บ้านเมืองบ้านแตกสาแหลกขาด ข้าวยากหมากแพงประชาชนไม่มีที่อยู่ที่กินล้มตายกัน ท่านก็พิจารณาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์คือด้วยฤทธิ์ทางใจ ไปเห็นตระกูลเศรษฐีตกยากเนี่ยหุงข้าวกำลังจะกินกันห้าคนพ่อแม่ลูกลูกเขยสะใภ้คนใช้ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็นึก ตรวจดูที่ว่าคนทั้งห้าเขาจะมีโอกาสมีศรัทธาพอถวายทานแก่เราไหม ก็มองดูโอ้เขาพอมีศรัทธา พระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปเลย เหาะไปยืนอยู่ที่หน้า หน้าบ้านคนทั้งห้ากำลังจะกินข้าว พ่อบ้านเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามายืนนิ่งอยู่หน้าบ้านรู้โอ้ ถ้าเรากินก็เป็นมื้อสุดท้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมาเอาอาหารท่านเข้านิโรธสมาบัติ ท่านออกจากสมาบัติ มายืนอยู่หน้าบ้านนิ่ง ไม่พูดไม่จา โยมพ่อบ้านก็เห็นว่าเออ เรากินก็ตายไม่กินก็ตาย เราเอาบุญไว้เป็นปัจจัยสำรองในชาติเบื้องหน้า พ่อเศรษฐีก็อธิษฐานเลย อธิษฐานแล้วก็ใส่เบียบาตรพระปัจเจกับพระพุทธเจ้า เทใส่ในบาตร พอเทใส่ในบาตรเสร็จแม่บ้าน เห็นสามีทำบุญ ก็เอ๊ะสามีเรา ทำบุญ ถ้าเกิดว่าเรากินไปก็มีอายุแค่วันเดียวคืนเดียว เราก็ตาย สามีเราทำบุญอ้าวเราก็สละชีวิต ภรรยาก็เลยใส่บาตรส่วนของตนแก่พระปัจเจกับพระพุทธเจ้า ลูกสาว ลูกสาวเนี่ยพอเห็นพ่อทำบุญ อ้าวก็ทำบุญ อ้าวลูกเขยเห็น พ่อตาแม่ยายทำบุญเห็นภรรยาทำบุญตัวเองก็สละทำบุญไปที่คนใช้ คนใช้ อ้าวเมื่อเจ้านายทำบุญแกก็ทำบุญหมด ทำบุญหมดแล้วโอ้ ไม่ไหวเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกินไม่ได้กินข้าว พระปัจเจกับพระพุทธเจ้ารู้เลยว่าอาหารมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของตระกูลเศรษฐี ท่านก็ เหาะไปต่อหน้าเลยโอ้โหปลื้มปีติ เศรษฐีตกยากปลื้มปีติเห็น พระปัจเจกับพระพุทธเจ้าเหาะไปต่อหน้า ท่านก็ไปเอาอาหารที่ได้ไปไปแจกพระปัจเจกับพระเจ้าอีกห้าร้อย ที่ภูเขาคันธมาศ แจก ให้อิ่มทุกองค์โอ้ยิ่งปลื้มใจหนัก ปลื้มใจทุกคนเห็นและปรารถนาความพ้นทุกข์ทั้งนั้นแหละ ได้ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ออกจากนิโรธสมาบัติ สามีก็พ่อบ้าน เหนื่อยมากเพราะมันไม่ได้กินข้าว นอนก่อนขอนอน พอนอนเสร็จหลับไป พอหลับไปตื่นขึ้นมาถามว่าแม่ ข้าวตังที่ติดก้นหม้อพอมีไหมพ่อหิวเหลือเกิน นะ บุญเวลามันส่งผลโยม เศรษฐีตกยากฟังแม่บ้านบอกว่าแม่เอ้ย ฉันหิวเหลือเกินไปดูที่ข้าวตังข้าวที่มันติดก้นหม้อพอมีอะไรติดจากเม็ดสองเม็ดไหม แม่บ้านก็ไม่พูดไปดู ไปเปิดฝาหม้อที่ตักแบ่งข้าวเพราะมันไม่มีกำลังวังชา พอไปว่าจะไปเปิดฝาหม้อท่านโยมเอ้ย หม้อข้าวที่ใส่บาตรไปแล้วนะ มันเต็ม หมดโอ้ยพ่อเอ้ย พระ มาช่วยพระมาโปรดนะ บุญของเราเกิดแล้วพี่จ๋าข้าวเต็มหม้อเลย ไปเปิดดูข้าวดูกับดูแกง ข้าวเต็มหม้อบอกพ่อลุกขึ้นได้แล้วกินข้าว โอ้ยบุญนิยม บอกลูกเขยบอกสะใภ้บอกทาสอ้าวมาตักกินแม่บ้านก็เลยตักข้าว ตักข้าวให้สามีกิน ตักข้าวให้ลูกเขยลูกสะใภ้ให้ทาสกิน ภรรยาก็ยังข้าวยังเต็มหม้ออยู่อัศจรรย์ใจเหลือเกินอิ่มข้าวที่กินโอ้มันอร่อยอร่อยมาก เนี่ยถ้าผู้ใดได้ถวายทานแก่พระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติ จะได้ผลภายในเจ็ดวันปริปักกะทิฏฐธรรมเวทนีกรรม ส่งผลในภพนี้ ส่งผลในภพนี้ เจ็ดวันอันนี้ไม่ใช่เจ็ดวันส่งผลวันนั้นเลย ท่านเศรษฐีภรรยาลูกเขยสะใภ้ทาสปุณณะ กินอิ่มแล้ว มันกินอิ่มข้าวยังเหลือเต็มหม้อทำยังไง วิบากผลแห่งกรรม โอ้ยมันส่งผล เสร็จแล้วชาวบ้านชาวเมืองก็ตีเกาะเคาะกะลา บอกท่านทั้งหลายข้าวมีแล้วของอยู่ของกินมีแล้วจงมาเอา ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดมาบ้านเศรษฐีก็รู้ว่าบ้านเศรษฐีมี มีข้าวเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์เพราะวิบากผลแห่งกรรม วิบากผลแห่งกรรมชาวบ้านห้าร้อยเอาภาชนะมาใส่เอาอาหารเอาข้าวที่บ้านเศรษฐีตักไปห้าร้อยหลังคาบ้านข้าวยังเต็มหม้ออยู่อัศจรรย์ใจเหลือเกินท่านพ่อจ๋า โอ้โหในเรื่องอานุภาพของบุญนะโยมนะ เนี่ยบุญไม่ต้องไปขอร้องอ้อนวอนที่ไหนล่ะ บุญเวลามันส่งผลมันนับประมาณไม่ได้ พอบุญมันส่งผลเสร็จแล้วเนี่ยชาตินั้นน่ะ คนมีบุญเสมอกันเวลาตายไปแล้วมาเกิดก็มาเกิดร่วมกันดูที เศรษฐีในการนั้นก็มาเป็นท่านันชัยเศรษฐีในการนี้แม่บ้านในการมาเป็นภรรยาเศรษฐีกันและลูกสาวในการนั้นก็มาเกิดเป็นนางวิสาขาในการนี้ลูกเขยในการนั้นก็มาเป็น อายุวัฒปุณณกะอายุวัฒนกุมารในการนี้ ส่วนทาสในการนั้นก็มาเป็นนายปุณณะในการนี้เป็นเศรษฐีทั้งหมด ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนี้บุญโยม นอกจากบุญไม่มีอะไรเสมอเหมือน นอกจากบุญไม่มีอะไรเพิ่มเติม เนี่ย นางวิสาขาเนี่ย พอพูดถึงเรื่องบุญ บุญเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากศรัทธา ศรัทธายะทานังเทติผู้ใดทำบุญด้วยศรัทธาเนี่ย วิบากผลแห่งกรรมสุรูปตาเนี่ยรูปงาม ไม่ปรารถนาไม่ขอ มันสวยงาม เพราะอะไรมันเป็นพันธุ์พืช ตัวศรัทธามันเป็นพืชเชื้อมันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา เมื่อตัวศรัทธามาเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้ว ตัวศรัทธาเหมือนคนรูปงามจะยิ้มถ่ายรูปมันก็สวยเฉยๆก็สวย จะหันหน้าตรงก็สวยเอียงข้างก็สวยถ่ายข้างๆข้างหลังก็สวย เนี่ยเขาเรียกว่าสุรูปตารูปงาม แต่วิบากผลที่คนทำบุญทำทาน จะต้องประสบพบพาเนี่ยหนึ่งอัตโธเป็นผู้มั่งคั่ง อะไรอะไรก็บริบูรณ์ทุกอย่างอัตโธเป็นผู้มั่งคั่ง มหัทธโนมีทรัพย์มาก ไร่นาสวนอู่ทุกอย่างญาติโยม อัตโธเป็นผู้มั่งคั่งมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง มหัทธโนมีทรัพย์มาก มีทรัพย์มากหลงเหลือ นะมหาวิปาโกได้ใช้แต่ของดีๆเลิศอ้าวคนมีบุญไม่ใช่กระจอกงอกง่อยเนี่ย ได้ใช้แต่ของดีๆนะคนมีบุญ ได้ใช้แต่ของที่ดีเลิศ อ้าวจะเป็นรถก็รถดีๆ ไม่ใช่รถเก่าๆหลังคาก็ผุ ยางก็รั่ว แบตเตอรี่ก็หมดไม่ใช่นะรถก็รถดีๆถ้ารุ่นใหม่เขาเรียกว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเงียบสงบเลย นั่น น่ะมหาวิปาโกเสื้อผ้าก็ได้ใส่ชุดใหม่ๆมีคนตัดให้ยกมาให้ เครื่องประดับประดาสวยงามนี่เกิดจากบุญทั้งนั้นโยมไม่อยากได้แต่คนเอามาให้ นะ มหาวิปาโกได้เห็นแต่สิ่งสวยๆงามๆเศรษฐีไปที่ไหนใครก็อยากให้ดูของสวยๆงามๆคนกระจอกงอกง่อยไปที่ไหนเขาก็ไล่จะไปชมของสวยๆงามกับเขาก็ไม่เข้าโยมไปที่อื่นไม่ต้องมาที่นี้ นะดูที่ นะมหาวิปาโก ได้กลิ่นหอมๆดอกไม้จัดห้องจัดอะไรให้ รสอาหารก็อร่อย ได้อยู่บ้านสวยๆงามๆอากาศก็ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปเห็นไหม นั่นมหาวิปากโก ยานพาหนะรองเท้าเครื่องสวมใส่เครื่องประดับประดา พร้อมเลย นะอัตโทเป็นผู้มั่งคั่งมหัทธโนเป็นผู้มีทรัพย์มากมหาวิปากโก ได้ใช้แต่ของดีๆงามๆแต่สิ่งที่จะต้องตามมาห้าประการไม่ปรารถนาได้ไหมได้ มันเหมือนกับต้นมะม่วงเขียวเสวยเนี่ยญาติโยม มะม่วงเขียวเสวยถ้าเราปลูกแล้วถ้ามันออกดอกออกผล รสมันจะเป็น มะม่วงพันธุ์อื่นไม่ได้ต้องเป็นเขียวเสวยเท่านั้น ดิบก็อร่อยหวานมันสุกก็หวานหอมเนี่ย ไม่ไม่ใช่ม่วงแก้วไม่ม่วงอย่างอื่นนะ มันเป็นเผ่าพันธุ์ของมัน คนเราก็เหมือนกัน เป็นเผ่าพันธุ์ของกรรมนะเผ่าพันธุ์ของกรรม พอพูดถึงเรื่องเผ่าพันธุ์ของกรรมอาตมาเนี่ยไปดู เรื่องบุพกรรมของนางวิสาขา กับบริวาร เจ็ดคนเนี่ย ไม่ใช่มาปรากฏในชาติสุดท้ายนี่เท่านั้น สร้างบุญมาบารมีมาร่วมกันมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่ พระพุทธเจ้านามว่าปัทมุตตระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นมาในโลก แล้วก็ได้ตั้งสตรีรูปงามท่านหนึ่งเป็นโยมอุปถากถวายน้ำใช้ถวายน้ำฉัน ถวายผ้าอาบน้ำฝนอู้นางเห็นแล้ว ผู้หญิงคนนี้ช่างมีบุญเหลือเกินได้อยู่รับใช้ถวายน้ำใช้น้ำฉันพระพุทธเจ้า นางก็เลยปรารถนาฐานันดรศักดิ์ แล้วก็เห็นไปแต่งตั้งนางภิกษุณีรูปหนึ่งพุ่งเลิศด้วยอิทธิอิทธิฤทธิ์ เขาเรียกว่า คืออัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเป็นผู้มากด้วยปัญญา กับมากด้วยอิทธิฤทธิ์ถ้าปัญญาอยู่เบื้องขวา แต่ถ้ามากด้วยอิทธิฤทธิ์ทางจิตเนี่ยเรียกว่าอยู่เบื้องซ้าย ทั้งพุทธสาวกและก็พุทธสาวิกา นางได้เห็นพระพุทธเจ้านามว่าปัทมุตตระไปตั้งนางภิกษุณีคนหนึ่งไว้ในฐานันดรศักดิ์ เป็น มหาอุบาสิกาแล้วก็ออกบวชในพระพุทธศาสนาเป็นผู้ชำนาญด้วยฤทธิ์ตั้งอยู่ในฐานนันดรศักดิ์เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย นางเห็นและนางก็ปรารถนาเลยทำบุญ ทำทานแล้วก็นิมนต์พระพุทธเจ้ามาเสวยพระกยาหาร แล้วนางก็ปรารถนาที่บาทมูลพระปฐมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปฐมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดูด้วยอนาคตังสยานว่าผู้หญิงคนนี้ ปรารถนาฐานันดรศักดิ์เป็นอัครสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งผู้ชำนาญด้วยฤทธิ์จะได้สำเร็จหรือไม่ พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า สตรีท่านนี้จะได้สำลิดความปรารถนาสมประสงค์ตอนเมื่อ ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านามว่าโคดมมีนามปรากฏว่าอุบลวรรณาเนี่ย